มาฟังนิทานก้อมๆบัดนี้เรื่องนี้ก็ก้อมก้อม ตายไว้แต่โดนแล้วละการที่บ่มาเฮ็ดก็เสียดายอยู่ก็เลยเอามาอืมมาพากมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งไปซั่นละ นิทานก้อมส่วนมากก็เลี้ยงม่วนเลี้ยงตลกโปกฮานี่ล่ะแต่ว่านิทานก้อมโศกเศร้าก็มีอยู่อืมมื้อหน้าที่เฮ็ดให้เบิ่งพวกผู้ชายผู้บ่าวเฒ่าบ่าวแก่นี่แหละอยู่นำกันก็เว้าตั้งแต่เรื่องแม่ยิงดิพวกผู้หญิงเขาก็เว้าคือกันนั่นแหล้วอืมจังซี่แล้วนี่อันลูกพี่ผู้หญิงของไงเฮาสิเบิ่งจังใดคือพะนะ ถามไหมโอ้ยห่ามึงมันสิยากมึงสิเอาไงทำใดทำฝ่ามือนี่บ่ บ้านเบิกคือทำกาบล่างนี่ก็ได้ตัวดิเบิกออกเบิดนั่นละกูว่าตา ผู้ทันทัดก่อนละนี่หมู่ไว้หมู่ฟังกันนะโอ้ยเอาทำสองฝ่ามือนี่ก็พอแล้วลูกพี่พะนะเว้ากันไปแล้วว่าเดี๋ยวอย่าให้ผ้าคักหลายถอไปเฮาไปหาเล่นสาวมื้อนี่ว่าซั่นฮะเอาไปเล่นบ้านใดละมื้อนี่เฮาว่านะชวนกันเด้ว่าดิเอาไปเอามาสิพากันไปหาเล่นสาวผู้บ่าวเฒ่าเออบ้านเฮามีผู้หนึงเด้ตามตำรามึงเว้ามาว่าหั่นนะ มึงว่าผู้ใดเอาพะนะเอาไปเอามากับเว้านินทาผู้ยาผู้ยิ่งไปแล้วพวกนี้อืมแบบนี้ตรงสเปคเดี๋ยวกูพาไป เว้าแล้วก็หัว สบายเข้ามาดิไปกินข้าวแล้วไปเลยสิพาไปเล่นสาวมื้อนี่ท่านในเมียย่ามเฒ่าวันนี้ละชูพะนะเฮ้ยไปกับไปตัวกินข้าวสักวันแล้วเฮาปะลูกพี่ลูกพี่ไปทั้งคุ้มใจเฮามื้อแรกว่าแต่เฮ้ยกูหูจักแล้วล่ะมึงจะมาเว้าหลายบักปอบ เฮ้ย อย่างเงี้ยเป็นเพิ่นหูเนาะเอาเฮ็ดยังขึ้นเร็วๆห่านี่เอาไก่มาเฮ็ดลาบเป็ดแต่มันนั่งแล้วเว้ยพุ่นนะนอนลูกพี่เนาะท่านตวนกันซะแล้วว่าดิ ตกลงแล้วก็ไปท่านด้วยกินข้าวแล้วว่าเดี๋ยวโอ้ยพอใจหลาย เฮียนผู้สาวก็อยู่ทั้งไก่อยู่ดิคันที่ย่างพาบ้านก็ย่านนั่นหมาไล่กัด พากันลัดกันล่อไปน้ำสวนน้ำหัวไปแล้วแล้วว่าดิ งมมืดไปบรรทัดต่อไปเออก็พอเห็นหงโยน้ำมันแสงดาวแล้วละเดือนว่าหงายมือนั่นอืมย่างออกหน้าหมู่กับพ่อใหญ่จันเลยได้แล้วมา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 อู้อู้พากันยากไรพะนะอืม พาไปดอกสาวผู้สาวเฮียนนี่กูจ้าฮอดพ่อเขาผู้น่ะพะนะไปทนตัวว่าดิ อู้เสียกูกับบ่ได้นงน้ำหมูกูไปจอบฟังก็ตารางดอกมันพูดว่าแม่นอยู่หรอกพี่ผมตีขึ้นกกไม้เบิ่งดอกพะนะบางหนึ่งว่าเออมึงตกกกไม้ตายเลยไว้มาเป็นหยังสบาย ลัดจากหัวเฮียนผู้นั่นก็ไปเฮียนผู้นี้แล้วบาดดิเดี๋ยวนี้มันมีหนามบักจับนี่ระวังเด้อขาของดิ้นปากแตกเนี่ยท่านหนามบักจับอยู่แถวเนี้นะท่านมันเสร็จหน่อยมันเหลียวว่าเห็นท่านผู้หนึงขวมก็ขวมน้ำกันเบิดบ่แท้ๆว่าพี่ฮอดหนามบักจับมามามาขวมทงหน้าน้อยนี่ก็ฮอดเฮียนเขาแล้วพะนะ มันบ่เห็นหงเนาะเพิ่นนึงบัดไปเหยียบขี้ข้วยโอ้ยห่ามึงกูเหยียบหมวกพะนะเพิ่นนึงจับปั๊บโลดไว้หมวกขาดพะนะผู้เพิ่นมาน้ำก้นบาดนี่ห้วยหมวกขาดกะเตะท่านตัวท่านเตะคุยข้วยเปด้วยว้ายอยู่แต่ หมอบทางมาเกยบาดว้ายขี้ข้วย